คุณ คุณ
นี่ฉันหลับไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ก็1 วันเต็มๆอะค่ะ
แล้วเธอมาช่วยฉันไว้ทำไม ไม่กลัวเหรอ ถ้าเกิดว่าฉันหายดี แล้วฉันจะกลับไปทำร้ายเธออีก อีกอย่าง เธอก็เกือบจะหนีไปได้แล้วนี่
ใช่ค่ะ ที่จริงฉันจะหนีไปก็ได้อะ แต่ฉันไม่ได้ใจดำ ที่จะทิ้งคนเป็นลมไว้ตรงนั้นอะ ฉันอดใจไม่ไหวที่จะช่วยอะค่ะ ฉันต้มข้าวมาให้อะ คุณก็กินสิ
มองอะไร
เวลานอน ก็ดูไร้พิษสงเหมือนกันนี่
โอ้ย โอ้ย
คุณ
ใครอะมายุ่ง
คุณ
แพรวา ไม่ใช่นี่ ทำไมหน้าเหมือนกันขนาดนี้
ฉันไม่ใช่แพรวาหรอกค่ะ ฉันถูกผู้ชายที่ชื่อแน็กจับตัวมา
หมายความว่าไง ไอ้แน็กมันไปจับเธอมาทำไม
เขาก็คงเข้าใจผิดเหมือนคุณนะคะ คิดว่าฉันเป็นผู้หญิงที่ชื่อแพรวา
ฉันเข้าใจแล้ว แพรวา คือแฟนเก่าของฉัน เขาเคยปอกลอกฉัน จนฉันหมดเนื้อหมดตัว ช่วงนั้น ไอ้แน็กยังเรียนอยู่ที่ต่างประเทศ ฉันก็เลยเปิดรีสอร์ทแห่งนี้ เพื่อส่งเงินให้มันเรียน แต่พอมีผู้หญิงที่ชื่อแพรวาเข้ามา ค่าใช้จ่ายของฉันก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล จนฉันรู้ตัวอีกที ฉันก็หมดตัวแล้ว แล้วแพรวาก็ทิ้งฉันไป จากนั้นฉันก็ติดเหล้าอย่างหนัก ติดเหล้ามาเรื่อยๆ จนตอนนี้ ฉันเป็นพิษสุราเรื้อรัง แถมกล้ามเนื้อร่างกายของฉัน ก็อ่อนแรงอีกต่างหาก ส่วนไอ้แน็ก พอฉันไม่มีเงินส่งให้มันเรียน มันก็เลยกลับมา พอเห็นฉันอยู่ในสภาพแบบนี้ มันก็เลยแค้นฝังใจจนถึงทุกวันนี้ จนมาเจอเธอ
เฮ้ย มาที่นี่ทำไมอ่ะ มาหาพี่ชายฉันทำไม สิ่งที่เธอทำมันยังไม่พออีกเหรอ
ฉันทำอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง
มันหมดเวลาแก้ตัวของเธอแล้ว ตอนนี้เธอเป็นเมียฉัน หรือว่าเธออยากจะเจอเหมือนเมื่อวานอีก มานี่
ปล่อยนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรพี่ชายคุณ
บอกให้มานี่ไง
แน็กหยุดแน็ก เธอไม่ใช่แพรวา เธอแค่หน้าเหมือนเฉยๆ
มันหมายความว่าไงพี่ นี่มันหมายความว่าไง ตำรวจมาที่นี่ได้ยังไง
ฉันไม่ได้ต้องการให้เรื่องมันเป็นแบบนี้หรอกนะ ฉันแค่อยากกลับบ้าน สิ่งที่คุณทำกับฉันน่ะ ฉันไม่เอาความ และฉันจะไม่โกรธคุณ แต่สิ่งที่ฉันอยากจะบอกก็คือฉันไม่ใช่แพรวา ฉันพูดไปแล้วทำไมคุณไม่ฟังฉัน
โอ้ยฝนตก แล้ว นี่เธอไปคากันแน่เนี่ย
เธอช่วยฉันด้วยนะ ฉันโดนจับมา
ฮะโดนจับตัวมาเหรอ
ฉันอยากออกไปจากที่นี่อ่ะ พวกเธอสองคนช่วยฉันหน่อยได้ไหม
โอ้ พวกช้าสองโคไม่อยากยุ่หรอกเพราะว่าหัวหน้าคดีกับพวกช้าสองโคมากเลย
ฉันขอร้องแล้วนะ ฉันมีพ่อมีแม่ที่ห่วงฉันเหมือนกันน่ะ เธอช่วยฉันหน่อยนะ
งั้นเธอเดินไปตามลำธารนี่นะ แล้วลงเนินเขาไปอ่ะเธอจะเจอถนนเข้าเมือง ถ้าฉันเจอตำรวจชายแดนนะฉันจะช่วยบอกเขาอีกที
ขอบใจมากเลยนะ
คุณเมย์ครับ ผมมารับคุณกลับบ้านครับ ช่วยมากับผมหน่อยครับ
คุณเมย์ครับ คือว่าไอ้แน็กมันติดต่อผมกลับมา บอกว่าอยากเจอคุณเมย์นะครับ แต่ไม่สามารถมาเจอได้ เพราะว่าตอนนี้ตำรวจตามตัวมันอยู่ มันอยากคุยกับคุณเมย์จริงๆนะครับ เย็นนี้คุณเมย์ช่วยไปพบกับมัน ที่ร้านอาหารแอคชั่นได้ไหมครับ
เป็นยังไงบ้างอะ สบายดีไหม
ก็ดีค่ะ ดีกว่าตอนที่อยู่กับคุณ
ผมรู้นะ ว่าต่อให้ผมจะขอโทษคุณ หรือก้มกราบคุณ มันก็คงไม่สาสมกับสิ่งที่ผมทำกับคุณเอาไว้ จริงๆตอนนี้ผมจะไปที่ไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องมาเจอคุณ ผมไม่อาจห้ามใจของตัวเองได้ เมย ผมรักคุณ
คุณหนีไปเถอะค่ะ ฉันแจ้งความให้ตำรวจมาจับคุณ ข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยว
คุณแอคครับ คุณไม่รอดแล้วครับ ตอนนี้ตำรวจได้ล้อมพื้นที่ไว้แล้วครับ กรุณามอบตัวเถอะ
ไม่ต้องค่ะ เขาเป็นพ่อของลูกฉัน
แค่นาทีที่เธออยู่แสนไกลเธอรู้ไหมว่าใจฉันเหงาถ้าเธออยู่ไกล จากกระซิบเบาๆว่าฉันนั้นโคตรรักเธอ ก่อนเคยสงสัยอะไรคือความพิเศษ ที่ฉันได้เคยสัมผัส ไออุ่นที่เกิดในใจมันมาตอนไหนไม่รู้ตัว อ้อมกอดความเหงามันเธอนั้นอยู่แสนไกล แต่ต่อให้เธอจะอยู่หนใด สายตาที่บอกว่ารักมันยังคงตรึงในหัวใจ แค่อยากให้สัมผัส ไอ้ก็บ่ฮู้จะแย่จะได้สิ่งที่ทำได้คือภาวนาแค่อยากให้น้องนั้นลองสบตาจะได้ไหมไอ้ก็บ่ฮู้จะแย่ได้ดีสิ่งเดียวที่มีก็คือหัวใจ